สวัสดีครับ พบกับเราครับ ช่องพังน้องมุก Family มัน วันนี้ก็ มาดู มาปล่อยน้องมุกกินหญ้ากินเครือกินต้นไผ่ครับผมอยู่ ที่บ่อจระเข้นะครับ มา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  มามามา นี่ครับ กินก็ อยู่ประมาณนี้ครับ กินไม่ค่อยเยอะเดินมากกว่าครับผม อืม เดินไปได้ไหมนี่ เข้ามาได้ไหม มา มา มามามา มาได้ไหมเข้ามาได้ไหมมา มา มามาก้มลงด้วยก้มลงด้วยมา ได้ออกไปทางนี้เลยมา โอ้เข้ามาไม่ได้ไม่กล้าเข้ามา เข้ามาได้ไหม อ๋อ น้องไม่กล้าเข้ามานะครับผม คาน รู้สึกเหมือนคานจะต่ำ แต่ก็ไม่ถึงแล้วครับแต่ก็เขาไม่กล้าเข้ามาครับ เขากลัว มากินเครือ กินหญ้ากินเครือชอบมากครับน้องมุกชอบกินเครือนี้มาก ถ้าเกี่ยวให้กินนี่โอ้ย กินไม่มีที่จะเก็บ กินหมดครับเหลือแต่ใบแห้งที่เขาไม่กิน ถ้าไปเกี่ยวมาให้กินนี่ ไม่กินไม่มีเหลือครับ ชอบมากแต่เวลามาให้กินอย่างนี้ไม่ค่อยกินครับผม ชอบเดินเล่นครับ ไม่รู้ทำไม เดินไปตรงนี้ทีตรงนั้นทีครับผม ไปแล้วครับ ไปไหน ไปจะไปเดินกลับบ้านป่ะ มีอะไรไหมมีเต็นท์ไหมครับ อันนี้ แต่ก่อนจะมีนักท่องเที่ยวเข้ามาครับผม จะมาลงช้างอยู่ตรงนี้จะขึ้น จะขี่รถม้ามาตกจระเข้แล้วก็นั่งช้างกลับ บางกลุ่มก็จะมานั่งช้างมา แล้วก็ขี่จับจระเข้แล้วก็ขี่ม้ากลับครับ ถ้าแขกถ้านักท่องเที่ยวเยอะ ก็จะได้วนกันอย่างนี้ครับ จุดลงที่หนึ่ง จุดลงที่สอง จุดลงที่สาม โอ้จะเรียกน้องมุกมารับจะรับมันจะมารับไหม มุกมารับมาเร็วเร็ว มุกมามามา มุกมามา มานี่มามามา มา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  มามา มานี่มา มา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  มา มา มามามา มา มานี่เร็วมานี่เร็ว โอ้ โห โอ้ มาชิดมามามา ชิดมานี่มา ชิดมารับก่อนมารับก่อนมารับก่อนมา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 รู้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 มามามารับก่อน มารับก่อน มา โอ้ยมารับก่อนมาเทียบมา มาเทียบมาเทียบมา มาเทียบมาเทียบ รู้แล้วขอขึ้นหน่อยเร็ว ดูหลังน้องมุกครับ ใหญ่มาก มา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 โอ้ยแมงวันกัด มามามา มา มา ชิดมาตบแมงวัน เออแมงวันตัวใหญ่ครับ อือเหลือบ ใช่ไหมใช่ไหม มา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  ชิดมาชิดมานี่มา ชิดมาชิดมาก็ขึ้นหน่อยมามามาโอ้มา เอ้ยเอ้ยมา มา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 ชิดมา โอ้ โอ้ขึ้นละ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  โอ้ยน้องมุกก็มารับจนได้ไป กลับบ้านได้แล้ว โอ้ โอ้โอ้เดินเล็งเลยโอ้โหคิดถึงน้องบัวตองไหมนี่ คิดถึงน้องบัวตองใช่ไหมนี่ น้องบัวตองคิดถึงตัวเองไหมนี่ นี่ เดินครับเดินเร็วมากครับ เดินจำ ไปเลยครับผม แวะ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 กินยาก่อนนึง มีแวะด้วย รีบเลยครับรีบแล้ว มุกรีบแล้ว รีบไปไหนมุกงกก้อย เป่าน้ำโชว์เลยเป่าน้ำเลย ตักบนสูงเป่า สูงบนเป่าเลย ตักบนสูง สูงบน โอ้โหสายลุง รีบรีบน้องรีบ รีบคิดถึงบัวตอง ดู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 โยกหัวโยกหัวโยกหัวไปไม่คิดชีวิตเลยครับเอาหัวไปแล้วไปแล้ว เออโอ้ย ไปไหนโก้ยเอ้ยโก้ย นี่แม่ วิ่งแล้ววิ่งแล้วไปแล้วครับวิ่งแล้ววิ่งแล้ววิ่งแล้ว โก้ย จะนาโก้ยฮะ โอ้ย เสียงอะไร ไม่หู หัวตั้งหูกลางงี้ หัวตั้งหูกลาง หัวตั้งหูกลาง กลางนะครับหูกลางนะครับ ไปแล้วไปแล้วโก้ย อืม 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 ไปแล้วครับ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  เออ เออไปแล้ว โอ้โอ้โอ้ โอ้โอ้ โอ้ โอ้ยโอ้ยทำไมไปแรงยังเลย โอ้ยโอ้ยอุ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 ้ยคิดถึงน้อง คิดถึงน้องไหมนี่คิดถึงน้องครับวิ่งแล้วครับวิ่งแล้วไปหากันแล้ววิ่งครับ วิ่งไปแล้ว วิ่งไปแล้ววิ่งไปแล้ว โอ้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 ยโอ้ยโอ้ย ถึงน้องแล้วเป็นไงโอ้ โอ้ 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 หยุดเลยครับโอ้ โอ้ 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 โอ้ห่างกันแป๊บเดียวนะนี่ ดูห่างกันแป๊บเดียวนะ โอ้โหดูคิดถึงกันวิ่งมาหากันเลยนะครับผม ห่างกันแค่แป๊บเดียวเอง โอ้ยพาไปเดินเล่นแค่แป๊บเดียวนะคิดถึงกันมากเลย อุ้ยดู โอ้ ดูลองใส่กัน ดูมาแล้วลองใส่กันเลย เฮ้ย วิ่งมาอย่างแรงเลย เพื่อมาหาน้องนี่ อืมมกมังมุก โอ้ย เออ พากันเล่นแล้ว โอ้ย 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 มาแล้วครับ วิ่งมาอย่างแรงเลย อยากมาหาน้องนะ อุ้ยอุ้ยอุ้ย อุ้ย อุ้ย อ๋อ อืม อืม ครับ โอ้ยรักกัน คิดถึงกันมากไปไม่ถึง ยี่สิบนาทีเลยรักกันมากเลยคิดถึงกันมากวิ่งมาหาเลย ครับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปอ่าคลิปนี้ก็ขอจบคลิปไว้เพียงแค่นี้นะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เราด้วยนะครับช่องน้องมุก Family นะครับ สวัสดีครับ